สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เรามากินชากันนะครับ ไม่ใช่ชาอย่างเดียวนะครับ จะมีอะไรเอ่ยสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ ก็จะได้พบกับคุณดามสายเขียวนะครับ จะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวที่ท่านสนใจและให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างติดตามผมมานะครับ สวัสดีครับคุณดามครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้มีอะไรมาแนะนำ
ผมดามสายเขียวนะครับ อ่าตอนนี้มีทั้งอ่าเขาเรียกว่าทั้งชากันแล้วก็กระท่อมอ่าเดี๋ยวผมแนะนำตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าน้ำอัดลมที่เป็นกลิ่นของกัญชาอย่างนี้ละกัน
ครับ
เพราะตอนนี้กัญชาเราอ่าถูกต้องตามกฎหมาย แล้วมีจดทะเบียนเรียบร้อย มีเลขอย.เรียบร้อย ตัวนี้เด็กกินได้ทุกเพศทุกวัยกินได้หมดเลยครับ สรรพคุณก็จะช่วยผ่อนคลายรีแลกซ์ร่างกายครับ ตัวนี้กินง่ายมาก ต่อไปแรงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เป็นตัว Happy Hour ตัวนี้เรียกว่ากินอารมณ์คล้ายๆกับกลิ่นไวน์จะมีแบบสีแดงนะฮะข้างใน แต่ว่านี่เราจดทะเบียนเป็นน้ำกัญชาถูกต้องตามกฎหมาย จะเขียนไว้เลยว่าเป็นน้ำกัญชา มีอย.เรียบร้อย สามารถไปทำค็อกเทลก็ได้ ผสมเหล้าก็ได้ครับ ตัวนี้ถือว่าวัยรุ่นชอบมากขายได้ทั้งกลางวันกลางคืน แต่เด็กนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความเคลิ้มขึ้นมาได้ แต่ผู้ใหญ่ชอบแน่นอน โอเคสองตัวนะฮะ ตัวสุดท้ายนี่ครับตัวใหม่ครับ ชื่อว่า Red Cap ก็คือฝาแดง ถ้าพูดถึงฝาแดงเนี่ยวัยรุ่นจะรู้เลยว่ามันคือสื่อถึงน้ำสมุนไพรกระท่อมที่เราเอามาทำเป็นคราฟโซดานะครับนี่มีจดทะเบียนเลขเรียบร้อยที่ข้างขวด แล้วก็คุณสมบัติกระท่อมเนี่ยสู้แดดขยันทำงาน แล้วก็แอบบอกไว้นิดนึงว่าสำหรับผู้ชายที่กำลังจะมีแฟนหรือมีแฟนอยู่เนี่ย ตัวนี้อึดทนนานครับนะกินแล้วไม่เมาครับ ไม่มีแอลกอฮอล์ทุกทัวร์ไม่มีแอลกอฮอล์เลยครับ เพื่อสุขภาพและก็บันเทิงอย่างเดียว เพื่อปาร์ตี้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยววันหลังมีผลิตภัณฑ์อันไหนมาใหม่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้อีกนะครับ
ช่องทางติดต่อครับ
ยังไง เข้าไปติดต่อใน Facebook ชื่อดามสายเขียว หรือเข้าไปสายเขียวไทยแลนด์ได้ครับ มีสองเพจ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทางช่องด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ